ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับสถานการณ์ของอดัมวอร์ตันนะครับเข้าทางแมนยูหรือเปล่า ฉะนั้นสื่อนะครับก็เผยครับบอกว่าอดัมวอร์ตันเนี่ยทำสัญญาใจลาคริสตัลพาเลซซัมเมอร์หน้านะครับ รายงานข่าวตอนเย็นครับจากเบนจาคอบครับนักข่าวผู้ดีครับเปิดเผยว่าอดัมวอร์ตันกองกลางตัวเก่งของคริสตัลพาเลซครับมีสัญญาใจกับต้นสังกัดอย่างคริสตัลพาเลซให้ย้ายทีมได้ในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปีหน้าครับสองพันยี่สิบหก มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอย่างวอร์ตันทำผลงานน่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับคริสตัลพาเลซและเขาตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เชื่อกันว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยทำสัญญาใจเอาไว้กับอดัมวอร์ตันว่าจะปล่อยตัวไปในปี สองพันยี่สิบหก หลังขวางทางย้ายทีมในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ นักข่าวรายนี้ก็รายงานบอกว่า ความเข้าใจของผมเกี่ยวกับอดัมวอร์ตันคือมันมีการทำข้อตกลงแบบสุภาพบุรุษที่จะปล่อยให้เขาย้ายออกจากคริสตัลพาเลซในซัมเมอร์หน้า ดังนั้นชัดเจนว่านี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่ต้องจับตามอง บอกได้ยากเหมือนกันว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่มันมีความเข้าใจที่ว่าหลังจากปีแรกของเขากับสโมสรนั้นเขาสามารถย้ายด้วยค่าตัว ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์แต่มันก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นและก็มูลค่าในขณะนั้น นี่คือความอันตรายของการทำข้อตกลงด้วยวาจาไม่มีอะไรรับประกันจนกว่ามันจะมีการเขียนบันทึกลงไปนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของเบนเจคอบบอกว่ามีสัญญาใจระหว่างนักเตะ นะครับระหว่างนักเตะแล้วก็ทางสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องรอติดตามครับเป็นเป้าหมายที่แมนยูให้ความสนใจอยากจะได้ด้วยนะครับสำหรับอดัมวอร์ตันนะครับโอ้โหกองกลางอย่างนี้ โอ้โหหลายคนหรือว่าหลายทีมเนี่ยให้การจับจ้องรวมไปถึงจากฝั่งของสเปนด้วยเรอัลมาดริดนะครับที่อยากจะได้ตัวอดัมวอร์ตันนะก็รอดูแล้วกันนะว่าถ้าย้ายซัมเมอร์สองพันยี่สิบหกเนี่ย ทีมไหนที่จะเป็นทีมที่เป็นทีมเต็งนะครับในการจะได้ลายเซ็นของนักเตะรายนี้ ถือว่าอนาคตไกลอย่างแน่นอนครับฟอร์มมีความมั่นอกมั่นใจเล่นกับทางพาเลซเนี่ย โอ้นิ่งเกินไวมากๆนะถือว่าในช่วงแดนกลางเป็นห้องเครื่องดีๆเลยแหละของคริสตัลพาเลซครับสำหรับอดัมวอร์ตัน นะฮะรอดูได้เลยครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารของซาวินโญ่กันหน่อยครับปีกตัวเก่งของทางแมนซิตี้ครับตอนแรกมีข่าวว่าจะย้ายไปไก่ตีทองท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เหมือนทางแมนซิตี้เนี่ยไม่ยอมจะปล่อยแล้วก็ตั้งราคาสูงด้วยทางสเปอร์เลยถอยไปนะครับ แล้วมาตอนนี้ครับมีรายงานบอกว่าซาวินโญ่เนี่ยจ่อยืดสัญญากับแมนซิตี้ออกไปจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด รายงานข่าวนะครับล่าสุดจากเดลันติครับสำนักข่าวเชื่อถือได้เนาะรายงานบอกว่าซาวินโญ่ปีกของแมนซิตี้ใกล้จะสะบัดน้ำหมึกต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางซิตี้ออกไปแล้วครับสัญญาปัจจุบันของซาวินโญ่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเก้า แต่การเจรจาเรื่องการต่อสัญญาจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด กำลังดำเนินไปด้วยดีนะ ซาวินโญ่เนี่ยพลาดการลงสนามสามเกมแรกของซีซั่นเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงครั้งแรกในเกมพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในศึกคาราบาวครับพร้อมยิงประตูที่สองพาทีมคว้าชัยชนะได้นะครับ แข้งทีมชาติบราซิลอย่างซาวินโญ่เนี่ยตกเป็นข่าวอย่างหนักกับสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะผูกมัดอนาคตระยะยาวในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมออกไปนะครับเหมือนไม่มีปัญหาเรื่องของการต่อสัญญาใหม่ซะด้วยครับสำหรับซาวินโญ่ มีความสุขว่าอาจจะอยู่ที่แมนซิตี้ต่อไปไม่ได้เร่งรีบเรื่องของการย้ายทีม เพราะว่ายังไงแข้งรายนี้ก็ยังอยู่ในแผนการนำทีมของเป๊ปกูเดล่าอยู่นะครับ ยังอยู่ในแผนการนำทีมไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของที่จะต้องออกจากเอติฮัดสเตเดียมเพราะว่าเพิ่งมาเองนะ แต่ยังไม่ได้โชว์ของอะไรมากมายต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ายังไม่ได้โชว์ของอะไรแบบจริงๆจังๆอ่ะสำหรับทางซาวินโญ่นะครับไม่ค่อยได้แผลงฤทธิ์เหมือนตอนอยู่กิโรนาเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ทางสเปนเนี่ยบอลจะช้ากว่าบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ บางทีจังหวะของซาวินโญ่เนี่ยมันก็ขาดขาดเกินเกินเลี้ยงไปสุดท้ายหาจังหวะจบไม่ได้เข้าพื้นที่สุดท้ายไปแล้วเนี่ยหาจังหวะจะจะจังๆในเรื่องของการยิงประตูเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ เลี้ยงดีอยู่แล้วครับเลี้ยงบอลกินตัวเลี้ยงจี้กินตัวตัวต่อตัวเนี่ยเขาทำได้แต่เรื่องของการจบสกอร์พื้นที่สุดท้ายเนี่ยมีปัญหาเล็กน้อยนะครับในสายตาผมนะแต่คุณอาจจะมองว่าพริ้วอะไรก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแล้วกันนะครับ ฉะนั้นของอาร์เน สล็อตครับปัดข่าวว่าจะปรับเงินเอริเก้สองสัปดาห์ค่าเหนื่อยอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้จะปรับนะครับแค่เรียกมาด่าเฉยๆนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วแหละในเรื่องประเด็นของอูโกเอกิติเก้นะครับ ฉะนั้นของอาร์เน สล็อตครับพี่โหน่งกุนซือลิเวอร์พูลเนาะปฏิเสธข่าวว่าได้ทำการปรับเงินค่าเหนื่อยของอูโกเอริเก้กองหน้าเลือดน้ำหอมนะครับที่โดนไล่ออกจากสนามจากการถอดเสื้อฉลองประตูนะครับเอกิติเก้เนี่ยยิงประตูชัยให้อาลิเวอร์พูลชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง ในศึกคาราบาวครับอย่างไรก็ตามครับเขาลืมตัวถอดเสื้อดีใจจนได้ใบเหลืองที่สองทำให้เพื่อนๆตกอยู่ในความกดดันท้ายเกมนะครับ ภาย หลังจากนั้นนะครับมีรายงานบอกว่าเอกิติเก้ที่จะโดนแบนในเกมกับคริสตัลพาเลซถูกสโมสรสั่งปรับเงินสองสัปดาห์จากการกระทำดังกล่าว แล้วทางอาร์เน สล็อตครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าการลงโทษหมายถึงการที่ผมได้คุยกับเขาหากการลงโทษหมายถึงการปรับเงินเขาไม่ได้รับการลงโทษแบบนั้น จะบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้ฉลาดเลยแต่มันคือสิ่งที่เขาตระหนักได้อย่างทันทีเขาพูดขอโทษต่อเพื่อนร่วมทีมทันทีเขายังหนุ่มเด็กนักเตะทุกคนเนี่ยล้วนทำผิดพลาดกันได้นั่นคือสิ่งที่เขาทำและเราทุกคนล้วนทำผิดพลาดที่สโมสรแห่งนี้คุณได้รับอนุญาตให้ทำผิดพลาดโดยไม่มีการลงโทษปรับหรือการลงโทษอะไรแบบนั้นแบบในทันทีทันใดเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมหากคุณไปถามเจ้าหน้าที่ที่นั่นว่าใครคือคนที่อบอุ่นมากที่สุดสามคนแรก เอติเก้อยู่ในท็อปสามของเจ้าหน้าที่ทุกคน มันไม่ฉลาดแต่มันก็ไม่ได้ทำร้ายเราในวันอังคารนะมันอาจจะเจ็บปวดมากในวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเรื่องดีคือเฟเดริโก เคียซ่ากำลังแสดงตัวตนออกมาในตอนนี้มันคือโอกาสสำหรับเขาที่ได้ลงเล่นในตอนที่อูโกเอติเก้ไม่อยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็คือการ เปิดใจนะครับของทางอาร์เนสล็อตก็เหมือนเรียกนักเตะมาคุยว่าทำไมถึงไปทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะส่งผลในช่วงท้ายเกมบางทีถ้าสมมติเกมมันแบบตึงเครียดอยู่เนี่ยมันก็อาจจะมีการ กระทบกระทั่งเลยนะเพราะว่าไปทำแบบนี้แล้วเหลือสิบคนเนี่ย ผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันก็ได้เปรียบในทันตาเห็นโดยที่ เหมือนเหมือนแบบว่าเออได้เปรียบโดยที่ไม่ได้แบบไปทำผิดพลาดไปทำฟาวอะไรนะโอ้โหก็ถือว่านั่นแหละครับลิเวอร์พูลเสียผู้เล่นไปเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันไปเสียหายในช่วงท้ายเกมมันก็จะเป็นปัญหาอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ สล็อตพูดประมาณนี้ก็หมายความว่า เออยังยังตักเตือนได้ยังคุยก็ได้เขาก็รู้ตัวเขาดีอะไรเงี้ยในการที่จะทำแบบนั้นแต่ก็ขอโทษเพื่อนร่วมทีมทันท่วงทีหลังจากที่หลังจบเกมมันเกิดขึ้นนะครับเขาก็โพสต์บนโซเชียลมีเดียด้วยเนาะ ไปดูกันต่อครับโอ้โหอันนี้สล็อต confirm ครับเลโอนี่พักยาวประมาณเกือบร่วมๆปีเลยครับ เอ ซี แอล ขาดนะครับ อันนี้สล็อตครับก็เปิดเผยว่าเจโอวานี่เลโอเลโอนี่ครับกองหลังดาวรุ่งเนาะต้องพักประมาณหนึ่งปีจากอาการเจ็บหัวเข่ารุนแรงนะครับ เซนเตอร์วัยสิบแปดปีรายนี้ลงประเดิมสนามเกมแรกนับตั้งแต่ย้ายมาจากปาม่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ได้รับบาดเจ็บท้ายเกมที่ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง ในศึกคาราบาวคัพรอบสาม ผลการตรวจพบว่าเขามีอาการเจ็บ เอ ซี แอล และตอนนี้สล็อตยืนยันว่าต้องพักยาวๆนะฮะร่วมเป็นปีเลยฮะ สล็อตบอกว่า สิ่งแรกเลยคือเขาไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่ดีอย่างแน่นอนเพราะ เอ ซี แอล ของเขาฉีกขาดดังนั้นเขาจะหายไปราวๆหนึ่งปี การที่ยังเป็นเด็กหนุ่มย้ายมาในอยู่ประเทศใหม่ลองเล่นได้ดีในเกมแรกมันก็ลำบากที่จะมองในมุมบวกเนาะมันไม่เคยเป็นมุมบวกอยู่แล้วเรื่องแบบนี้แต่เรื่องดีก็คือเขายังหนุ่มยังแน่นเขายังมีช่วงเวลาอีกหลายปีที่จะออกไปลุยหลังฟื้นฟูร่างกายแล้วก็กลับมาจากอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงแบบนี้ เมื่อดูถามว่าเฟเดริโก เคียซ่าจะถูกส่งชื่อเล่นแชมเปี้ยนลีกแทนที่ทางด้านของเลโอนี่รุ่นน้องคนนี้หรือไม่สล็อตเนี่ยยังให้ความชัดเจนไม่ได้เขาบอกว่า ผมไม่สามารถบอกได้นะว่ากระบวนการมันเป็นยังไงในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ผมทำด้วยตัวเอง อืมแต่หากผมได้รับข้อมูลที่ถูกต้องหากมีนักเตะสักคนบาดเจ็บไปนานกว่าสองเดือนคุณก็ส่งตัวแทนเขาได้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นความจริงหรือเปล่าแต่เป็นคนอื่นนะที่กำลังดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อาร์เนสล็อตได้เปิดใจเกี่ยวกับการจะส่ง เฟเดริโก เคียซ่าไปแทนที่เลโอนี่ในรายการ ยู ซี แอล ก็รอดูหลังจากนี้แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆครับอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องยาวๆครับ